โอเคครับก็ยินดีกันต้อนรับเข้าสู่ เอ็น เอ็น ไอ Channel ครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกม Terraforming Mars นะครับ หรือว่าพิพิภพดาวอังคารนั่นเองนะครับ ซึ่ง อือหือก็พอดีเลย คนไทยนะไทยอย่างเราเราจะได้ไปเที่ยวดาวอังคารแล้วนะครับ โอเคนะ เราจะไปบริหารจัดการอะไรอยู่ในดาวอังคาร ซึ่งนั่นก็คือน่าจะเป็น คอนเซปต์ของเกมนี้นั่นเองครับ ส่วน ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่ต้องการอยากเล่นด้วยนะครับ ก็จะมีแจกนะครับ มีแจกนะ มีแจกนะ ภายในเวลาที่จำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเร็วก็ได้รับเร็วนะครับ ส่วนถ้าใครพลาดโอกาสนี้ก็ แล้วเข้ามาอยากได้เกมที่แจกฟรีใหม่ ก็รบกวนอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดถูกใจให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกำลังใจมีความหมายสำหรับผมมากขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับพร่ำเพรื่อทำเพลงแล้วก็เขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ดาวอังคาร <laughs> ประมาณนั้นนะครับ คุณต้องการที่จะเริ่ม tutorial นะครับ tutorial ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอะไรอ่ะ บทช่วยสอนนั่นเอง tutorial บทช่วยสอนหรือว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือไม่ครับ ซึ่งผมจะ กด no ไปก่อนนะครับ ซึ่งเออพออ่านี่ไง พอเรากดมาแล้วตรงนี้ก็จะเป็น tutorial ไปไหนดีไปที่ option ก่อนเลยแล้วกันเนาะอืม อ่ามีเฟล มีมีโซเชียลมีเบอร์ครับไม่ครับ Facebook Instagram ด้วยแล้วก็ YouTube Twitter มีกด โอ้โห ภาษาอังกฤษจ๋าซึ่งซึ่ง <laughs> ซึ่งตอนนี้ผมก็ พร้อมที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ จากการเล่นเกมไปด้วยนะครับ ก็ เกมนี้น่าจะเป็นอีกเกมที่เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็มีเครดิตเนาะ เรามาดูการ setting ก่อนก่อนนี่ก่อนก็มี sound ปรับได้ครับ sound music อ่า เสียงดนตรีก็น่าฟังนะ แต่ว่า ปิดก่อนแล้วกันนะครับ ปิดไปก่อน โอเค แล้วก็เปิดเสียง เอ็ม เอ็ม เอาก็ตามภาษาของเราเก่งเนาะ โอเค ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ ไม่มีนะครับ ก็มีออฟแบบ full screen แล้วไม่แบบ full screen ตอนนี้ผมก็ใช้ full screen ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นเล่นเลยไหมเล่นเลยไหมเออเสียเวลาเล่นเลยดีกว่า ก็แต่มันเป็นมีออนไลน์ด้วยครับ แต่ผมจะเล่น solo solo challenge เลยเหรอ ขอแบบธรรมดาดีกว่าแล้วนะ ผมเพิ่งเล่นด้วยนะ ไป local ก็ local ก็คือในละภายในของเราเนี่ยภายในพื้นที่ของเราก็คือ player หนึ่งนะเปลี่ยนชื่อได้ไหมอ๋อมี player หนึ่งมี add player สองได้ด้วยนะครับ ซึ่งอ๋อ มันเป็นเป็น save นั่นแหละ อ๋อ create เอ้ยเดี๋ยว create เมื่อกี้มี human player แล้วก็ เอ ไอ โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เอางั้นผมเอาเป็น เอา player หนึ่งอ๋อไม่ได้ไม่ได้ต้อง create ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก create อยู่ดีใช่ไหมถ้าเลือก create เดี๋ยวเราไปที่ local เลือก create create ไม่ได้นะครับ ต้องมี มันคือภาษาอังกฤษจ๋ามากเลย ตอนนี้ผมต้องใช้โปรแกรมแปลภาษาด้วยนะครับ เพราะว่า เออไม่ได้จริงๆ ก็คือ สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อในวันนี้นะคือก็มันคล้ายๆเป็นการ cast เกมไปด้วย แล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็มีเกมแจกนี้ เกมนี้แจกให้ด้วยนั่นเอง เกมมาตรฐาน อ๋อ standard แบบ standard อืม corporate เป็นความยากความง่ายนั่นแหละ แล้วก็นี่ดาร์ฟเอาค่าเริ่มต้นไปก่อนแล้วกัน เราก็เล่นได้แล้วเนี่ยไปไปเล่นกันเลยนะเดี๋ยวเสียเวลา Woman Player หมายความว่าไงวะ อ่า Player หนึ่ง Player สอง คือ เมื่อไหร่ผมจะได้เล่นครับ ใช่ปะต้องถามอย่างนี้อ่า อ่า Human Player คืออะไร Create เอา create สร้างแล้ว ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน อือหือบอกแล้วให้ tutorial ก่อน หรือว่าเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเองก่อน โอ้โห beginner corporate อ่าเลือกตัวนี้ ก็คืออันนี้คือเป็นระดับแล้วเนาะ คือ beginner ก็ระดับคือคือบริษัทเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เราจะเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในดาวอังคารอะไรประมาณนี้ รู้จักใช่ไหม เอส เอ็ม อี ตอนนี้ผมกำลังศึกษาธุรกิจไปด้วยนะครับ ผมก็เลยนะคุณแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการที่จะเลือก choice เนอะ นี้ประมาณนี้อ่า are you sure you do want อ่ะผมก็ผมก็เริ่มเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ ตอนนี้ก็ yes no คงไม่ต้องตอบว่ามันคืออะไรก็ yes ก็คือไม่ no ก็คือใช่ ไม่ใช่ yes ก็คือใช่ no ก็คือไม่ อ่า อ่า ต่อไปก็คือ อะไรอีกวะ ก็คือตอนตอนที่เราไป ตอนที่เราจะเริ่มเล่นอะไรด้วยด้วยเกมด้วยการศึกษาเดาไปก่อนนะครับเดี๋ยว ทำเสร็จ done เนี่ยก็คืออ่าโอเคยืนยันเสร็จแล้วป่ะ กดไปก่อนกดไปง่ายก็เพื่อที่จะได้เล่นอ่ะอ่าโอเคไหม อันนี้คือเล่นแล้วเหรอ <laughs> อันนี้คือคือเล่นแล้วนะครับ คือเล่นแล้วครับ บริหารทรัพยากรดาวอังคารนั่นเองนะมันคอนเซ็ปต์มันน่าจะเป็นอย่างนี้การบริหารมี valley valley นี่ก็คืออะไรหุบเขาหรือเปล่าหุบเขาหรือว่าตีนเขา mountain ภูเขา valley นั่นคือพวกหุบเขาใช่ปะ อืม หรือว่าภูเขาลูกเล็กๆน่าจะประมาณนี้ <laughs> รู้รู้แต่ว่ามันเป็นอ่ะ city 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 อ่า select เลือก View Game State ตรงนี้เป็น View Game State คืออะไรไม่รู้ อ๋อ นี่ไงดาวอังคารของเราทรัพยากรโลก โอ้โห วิวอะไรนี่ เดี๋ยวสักวันจะเจออุกกาบาตชนคอยดู โอ้โห ซึ่งเกมนี้รู้สึกว่ามีเกมการ์ดด้วยนะ เกมการ์ดที่มันจับต้องกัน อันนี้มันก็เลียนแบบเกมการ์ดไหมเรานี่แหละ นะครับ ซึ่งเราจะทำอะไรต่อ City Graph ตรงนี้คือมืดไปหมดเลยครับ ทำได้แค่แปลภาษาครับของแต่ละที่เออ คือไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรอ่ะ เข้าใจไหม <laughs> น้ำตาจะไหลเข้ามาทำอะไรไม่เป็นอ่ะ คุณคิดดูไง คุณเล่นเป็นไหมล่ะ ถ้าคุณเล่นเป็นคุณก็เอาไฟเกมไปเล่นฟรีๆนะ ซึ่งเรามีแจกฟรีนะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการว่าต้องทำยังไงนะครับว่าคุณจะได้เกมฟรีครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณอยากไม่พลาดเกมฟรีก็อย่าลืมกดนะครับ กดถูกใจ กดติดตาม และอย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะ เผื่อถ้าเกมฟรีมาใหม่คุณจะไม่ได้ไม่พลาดนะครับ เราแจกหลายเกมนะครับ ซึ่งก็มันมีที่มา เราไม่ได้แจกเองหรอก แต่ว่าเรามีที่แพลตฟอร์มที่จะไปรับเกมฟรีตลอดทั้งทาง ถ้าคุณพลาดข่าวหรือว่าคุณไม่ได้เข้าเปิดคอมพิวเตอร์นั้นก็ดูจากที่การแจ้งเตือนของ YouTube จากช่องนี้แล้วคุณก็จะรู้เองนะครับ แล้ววันนี้เป็นผมเป็นอะไรไม่รู้พูดเร็วมากเลย <laughs> โอเค อืม ผมจะไม่ tutorial ในในคลิปนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไป tutorial ในรอบนอก หรือว่าไป tutorial ในตอนที่เป็นภาษาอังกฤษ แต่ตอนนี้ผมต้องดูก่อนว่าอ๋อมีเมนูมีอันนี้ อันนี้ก็คือสามขีดขีดถ้าตาม make sense ของทุกที่นะครับ มันก็คือเป็นว่าอ่า make sense ก็คือแบบว่ารับรู้ด้วยตัวเอง รับรู้ด้วยการจิตสัมผัสก็คือทางมุมขวาบนมุมมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ก็จะเจอไอ้เห็นขีดขีดนี้ไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็แล้วแต่นะ หรือว่าโปรแกรมหรือว่าอะไร มันเป็นสัญลักษณ์ของเมนู หรือว่ามันมีรายการย่อยนั่นเองครับ ก็คือขีดขีดก็คือชื่อรายการนั่นเองว่าเข้าไปก็จะมีเมนูขึ้นมาอย่างนี้ เมนูก็คือรายการนั่นแหละ รายการในคำสั่งอะไรก็ว่ากันไป อ่า ก็ไม่มีอะไร สรุปเราต้องทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้คลิกได้ สรุป ผู้เริ่มต้นเรียนภาษานะครับ เรามาเล่นเกมนี้ อือหือได้รับชัวร์ภาษา แต่ว่า อย่าเล่นนาน ถ้าเล่นนานมันจะเครียดเรื่องภาษา นะ ถ้าเล่นนานจะเครียดเรื่องภาษา ก็เอาเลย beginner beginner ก็คือผู้เริ่มต้น บริษัท บริษัทที่ได้เริ่มต้นมาใหม่นะครับ ก็ทำอะไร this is ก็คือ นี่คือ standard ก็คือ standard คือมาตรฐานปะ มาตรฐาน นี่คือบริษัทมาตรฐาน อ่ะผมจะลองแปลแบบเดาๆไปก่อนนะ ก็คือถ้าคุณมันมันมันต้องอ่านนะ นี่คือ เอ่อ doing นี่คือ บริษัทมาตรฐาน การทำบางสิ่งในมาตรฐานเหรอ อ่าเดี๋ยว เอ่อไม่อาจส่งผลกระทบ เก็บ track track เก็บ tag tag T A T ตัวนี้แปลว่าอะไรไม่รู้นี่ นี่เราก็ค่อยๆไปไปทีละคำที่เราอยากรู้นะไม่ต้องแปลหมดก็ได้อะไรประมาณนี้ถ้าเรา ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ this เนี่ยก็ควรจะแปล this is เนี่ยเจอประจำนะครับก็นี่ตัวนี้ this is เจอประจำก็ แปลไปบ้างก็ดีนะครับก็ track ก็คือติดตามนะครับติดตามในการเก็บ keep track เก็บติดตามมันไม่ใช่เก็บติดตามอ่ะมันแปลว่าอะไรอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นต้องแปลคู่นะครับก็คือ keep track หรือเปล่าอ่ะลองเซดิ
Keep track.
keep track
Keep track. Keep track.
เอาเงี้ยไป
Keep track.
keep track อ่าถูกแล้วอ่านประมาณถูกถูกแล้วอ๋อซึ่งมันก็เขียนเหมือน crack นะถ้าแปลถ้าพิมพ์ตัว C เข้าไปแทนตัว T ตรงนี้ มันก็อ่านว่า crack ที่แปลว่า อาจจะทำลายอะไรสักอย่างนะซึ่งเออผมไม่อยากแปลก็คือ keep track ก็คือการติดตามนะครับในการ เป็น this is a good corporate คือเป็น corporate ตัวนี้น่าจะเป็นองค์กรนะครับองค์กรในการบริหารที่ดีนะครับ The start with it ถ้าคุณต้องการที่จะ planet เริ่มต้นในครั้งแรกนะครับ ให้ซื้ออันนี้บอ อ๋อมันคือทรัพยากรตรงนี้อ่าซึ่งเราจะ อ่าเราต้องเลือกปุ่มซื้อตรงนี้นะครับเขาบอกมาว่า ซื้อไอ้ลูกกลมๆมันคืออะไรไม่รู้ซื้ออ่าของภาคเหนือก่อนเอาตรงนี้กดได้ กดได้แล้วซื้อไงคลิกขวาคลิกซ้ายอ่า scroll เลื่อนเลื่อนโอ้ขยายดูแผนที่ดาวอังคารได้ด้วยมันเป็นยังไงโอ้โหนี่แหละคือดาวอังคารแท้จริงนะครับโอเค ก็ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่นก็ มาดูวิธีการได้เลยครับไปดูวิธีการรับชมกันเลยนะครับว่าเราจะหาเกมฟรีจากนี้ได้ยังไงครับโอเค พร้อมแล้วไปรับชมกันครับ ก็มาถึงช่วงเกมดีเกมแท้เกมแจกฟรีกันของเรานะครับนั่นก็คือเกมนี่เลยครับ พลิกพิภพดาวอังคารนั่นเองครับซึ่งก่อนอื่นที่เราจะไปรับเกมนั้นได้นะครับเราจะต้องมีแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Epic Game นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมเกมครับมีการซื้อขายเกมอยู่มากมายครับรวมทั้งเกมออนไลน์และเกมออฟไลน์ด้วยนะครับนั่นก็คือผู้ที่ใจดีที่จะให้เกม พลิก อะไรนะพลิกพิภพดาวอังคารของเรานั่นเองครับซึ่งนี่ครับเวลากดออกมาก็ตามนี้เลยครับชื่อครับหรือใครที่จะเอาชื่อไปหาในค้นหาตรงนี้ก็ได้ครับใครที่ยังไม่เจอว่ามีแจกฟรีก็เนี่ยครับเอาไปค้นหาในช่องแล้วก็กดมาที่นี่มันก็มาที่หน้าจอนี้ของเรานั่นเองครับซึ่งนะครับกติกาในการรับของฟรีนะครับก็รับได้ตั้งแต่วันที่ วันนี้แหละถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ ก็มีเวลาจำกัดนะครับ ใครที่พลาดไปก็คือพลาดเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ส่วนราคาครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาท ตรงนี้เขาให้ฟรีมาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ กดคลิกไปที่ download ครับ เพื่อทำการสั่งซื้อ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วก็ทำการสั่งซื้อแล้วก็เสร็จตกลงครับ เราก็จะได้เกมมาอยู่ในที่ library ของเรานะครับ ซึ่งในจังหวะนี้เราก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อเราเสร็จตั้งเสร็จเราก็สามารถเข้าเกมไปได้ปกติอย่างที่คุณเห็นและผมเล่นไปให้ดูแล้วนั่นเองครับ ไปดูกันเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเกมฟรีที่นำมาฝากกันวันนี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมไปรับด้วยนะ อย่าลืมนะ ไม่ได้ฟรีตลอดนะครับ ฟรีแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ หรือหนึ่งอาทิตย์นั่นเอง ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดเกมดีเกมแท้เกมแจกฟรีมีในโลกกับรายการของเราก็อย่าลืมรบกวนกดถูกใจเพื่อให้กำลังใจและกดติดตามเพื่อติดตามกันไปตลอด อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ขอขอบคุณทุกกำลังใจไว้ในที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับแบบนี้ครับอ๋อเรียนผ่านไปกันแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับที่รับฟังขอบคุณมากครับ คือแล้วมันต้องทำอะไรก่อนไหมเนี่ย อืม อ๋อทำอะไรยังไม่เป็นเลย โอเค ไว้แค่นี้ก่อนนะ